วันนี้นะครับกำนันและก็ทีมงานส.บริสุทธิ์นะครับนำโดยท่านอาจารย์สันนะครับ วันนี้เรามา test เครื่องกันที่พรแสงออโต้ วันนี้เรามี JO1 2 ตัว 6HE 195 2 ตัวนะครับสำหรับ 4 ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องคัดเกรดนะครับ โดยเฮียเอกนะครับเจ้าของพรแสงออโต้เปิดตู้นะครับ แล้วก็นัดกับกำนันว่าให้เข้ามาดู ให้เลือกหลากหลายนะครับ แต่ว่ากำนันต้องใช้ตอนนี้ 4 ตัว ก็เลยต้องมา test เครื่องให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิป test เครื่อง ให้เพื่อนๆดูทีละตัวเลยครับ ไล่ตั้งแต่ 6HE ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 JO ตัวที่ 1 ตัวที่ 2อ่ะเดี๋ยวเราฝากเพื่อนๆชมกันด้วยนะครับไปสำหรับตัวแรกนะครับเป็น 6HE 1 6 สูบ 195 แรงม้าอ่ะ สำหรับตัวที่2นะครับเป็น 6HE 195 เหมือนกัน ให้ดูสภาพเครื่องยนต์นะครับ ไม่มีกระไอนะครับ เสียงดังฟังเพราะนะครับ อ่ะเพิ่มได้ดู สำหรับตัวที่3นะครับเป็น JO1 นะครับ6สูบ210อ้าวสตาร์ท อันนี้ให้ดูเลยครับเศษไม้นี่มาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ เนี่ย ติดแท่นมาเลยนะครับ ก็ประกันความมั่นใจว่าเครื่องกำนันไม่มีล้างโซดาไฟนะครับ ที่ดังนี่ดังไม้นะครับ ไม่ได้ดังเครื่องนะครับอ่ะรอบมา จัดไปครับ อย่างที่กำนันบอกนะครับกำนัน test สดทุกคันนะครับ ดีคือดีพังคือพังนะครับ ต้องขอบคุณทางเจเอพรแสงด้วยนะครับ จัด มาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ นี่สภาพใส่ที่วางมาเลยนะครับสำหรับตัวสุดท้ายนะครับ เป็น JO8C นะครับ รุ่นวันนะครับ6สูบ210อ้าวสตาร์ท ก็ให้ดูเลยนะครับที่ สตาร์ทนี่คือเราสตาร์ทสดนะครับ เพราะว่าเครื่องมาจากญี่ปุ่นลงตู้มากำนันก็นะครับ ให้ทางพรแสงมาตั้งไว้เลยนะครับ แล้วก็ test กันเลยอ่ะเดี๋ยวเราก็ให้ดูนะครับ อย่างที่กำนันบอกนะครับ ไม่มีกระไอนะครับ เพราะว่าไม่ test ผ่านหม้อน้ำนะครับ ดีคือดีพังคือพังการสารมาดูมาฟังเสียงเองนะครับ ชุดนี้ นะครับ สลับกับท่านอาจารย์เก๋ ก็กำนันขอขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้มาให้กำลังใจคลิปที่โดนคอมเมนต์วันนี้ก็เลยจัด นะครับ มาที่พรแสงออโต้นะครับ แหล่งรวมเครื่องยนต์หัวเก๋งมากมายนะครับ ใครที่อยากจะได้ เครื่องยนต์นะครับเครื่องหัวเก๋งเกียร์นะครับติดต่อที่เฮียเอกได้เลยนะครับพรแสงออโต้เดี๋ยวผมให้ดูป้ายใหญ่เขานะครับ กำนันโฆษณาให้ฟรีครับ นี่ครับร้านพรแสงออโต้จำหน่ายเครื่องยนต์ดีเซลหัวเก๋งอะไหล่รถบรรทุกนำเข้าจากญี่ปุ่นเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ ตอนนี้มีรับสมัครพนักงานด้วยนะใครมีความรู้ความสามารถไม่ต้องไปสมัครกับกำนันนะที่บ้านก็อยากจะไล่ออกอยู่แล้วเยอะ งานไม่ค่อยมีนุ่นหัวเก๋งนะครับถังน้ำมันเลดโอ้ยมากมายนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของกำนันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ได้ชมคลิปไปแล้ว ติชอบแบบไหนนะครับเก็บไว้ในใจนะครับถ้าสนใจรถของกำนันนะครับให้โทรมาคุยรถของกำนันนะครับจะเป็นรถที่สร้างใหม่ยกคันก็คือมาซื้อเครื่องซื้อหัวซื้อช่วงล่างระบบเบรกคานหน้าเฟืองท้าย ดังนั้นท่านใดที่อยากจะได้รถของกำนันนะครับต้องเน้น เรื่องของการโทรเป็นหลัก การที่ท่านโทรมาคุยเนี่ยท่านจะได้ข้อมูลครบทุกอย่างนะครับดังนั้น นโยบายของกำนันนะครับก็ยังเหมือนเดิมทุกวัน ซื่อสัตย์ชัดเจนเน้นถูกต้องเชื่อผม